สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับวันที่ 5 มีนาคม 2565 นะครับ สวัสดีวันที่ 5 มีนาคม 2565 ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับทีเด็ดบอลไอฮัมต้นนะครับมีกันทั้งหมด 3 คู่เช่นเคยนะครับ จะเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ2คู่นะครับและก็จะเป็นแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ 1 คู่นะครับวันนี้สำหรับทีเด็ดบอลไอฮัมต้นนะครับวันนี้ สำหรับคู่แรกนะครับฟุตบอลคู่แรกวันนี้จะเป็น ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับระหว่างปีเตอร์เบอร์โลนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลูตันทาวน์นะครับ คู่นี้จะเตะในเวลา 01:45 นะครับค่ำคืนนี้ตามเวลาบ้านเรานะครับ ปีเตอร์เบอร์โลนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลูตันทาวน์นะครับ สำหรับ ผลงานของฝั่งเจ้าบ้านนะครับ3เกมหลังล่าสุดของฝั่งเจ้าบ้านนะครับ อย่างปีเตอร์เบอร์โลนะครับ วันที่ 17 เดือน 3 นะครับ 2022 นะครับปีเตอร์เบอร์โลนะครับพ่ายแพ้ให้กับสวอนซีไปนะครับ2-3 นะครับ แล้วก็วันที่ 20 นะครับเดือน 3 2022 นะครับ ปีเตอร์เบอร์โลนะครับ เฉือนเอาชนะควีนพาร์คเรนเจอร์ไปนะครับ3-1 นะครับ แล้วก็ เกมผลงานล่าสุดนี้ของฝั่งเจ้าบ้านนะครับเกมล่าสุดนี้ผลงานล่าสุดของฝั่งเจ้าบ้านนะครับ วันที่ 2 เดือน 4 นะครับ 2022 นะครับ ปีเตอร์โบโลนะครับพ่ายแพ้ให้กับมิดเดิลสโบไปนะครับ4-0 นะครับ เกมล่าสุดนี้ของฝั่งเจ้าบ้านนะครับ ปีเตอร์โบโลนะครับแพ้ให้กับมิดเดิลสโบนะครับ4-0 นะครับเกมล่าสุดของฝั่งเจ้าบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ผลงาน 3 เกมหลังล่าสุดของฝั่งทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์กันบ้างนะครับ วันที่ 17 เดือน 3 นะครับ 2022 นะครับลูตันทาวน์นะครับ ชนะ เปรสตันไปนะครับ4-0 นะครับ วันที่ 19 เดือน 3 นะครับ 2022 นะครับ ลูตันนะครับลูตันชนะฮันซิตี้ไปนะครับ3-1 นะครับ แล้วก็ผลงานเกมล่าสุดของฝั่งทีมเยือนอย่างลูตันนะครับวันที่ 2 เดือน 4 นะครับ 2022 นะครับ ลูตันนะครับ ลูตันเสมอกับมินวอลไปนะครับ2-2 นะครับสำหรับผลงานล่าสุดของฝั่งทีมเยือนนะครับอย่างลูตันนะครับ วันที่ 2 เดือน 4 นะครับ 2022 นะครับลูตันนะครับเสมอกับมินวอลไปนะครับ2-2 นะครับ เกมล่าสุดของฝั่งทีมเยือนนะครับ ลูตันเสมอกับมินวอลไปนะครับ 2-2 นะครับ สำหรับ สถิติในการพบกันของทั้งคู่นะครับ3เกมหลังล่าสุด สำหรับสถิติในการพบกันของทั้งคู่นะครับ วันที่14นะครับเดือน11นะครับ2018นะครับ ปีเตอร์เบโลนะครับชนะลูตันไปนะครับ 2-1 นะครับ แล้วก็วันที่19เดือน1นะครับ2019นะครับลูตันนะครับลูตันชนะปีเตอร์เบโลไปนะครับ4-0นะครับ แล้วก็เกมล่าสุด ที่ทั้งคู่เจอกันเลยนะครับวันที่7เดือน8นะครับ2021นะครับวันที่7เดือน8นะครับ2021นะครับเกมล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเลยนะครับ ลูตันนะครับลูตันชนะปีเตอร์เบโลไปนะครับ3-0นะครับ สำหรับ สถิติล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเลยนะครับลูตันนะครับเกมล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเลยนะครับลูตันนะครับชนะปีเตอร์เบโลไปนะครับ3-0นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับปีเตอร์เบโลนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ลูตันทาวน์ คู่นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับสำหรับคู่นี้ สำหรับลูตันนะครับสำหรับลูตันนะครับฟอร์มในลีกช่วงหลังนี้นะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดูไม่ขี้เหร่เลยนะครับสำหรับลูตันนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่เป็นทีม บ๊วยของลีกนะครับอย่างปีเตอร์เบโลนะครับ และก็อาการก็ยังดูไม่ค่อยดีนะครับสำหรับปีเตอร์เบโลนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ อาการหนักนะครับช่วงนี้อย่างต่อเนื่องนะครับอยู่ตามทรงของทีมบ๊วยด้วยนะครับสำหรับปีเตอร์เบโลนะครับ ถึงอย่างไรนะครับก็มองว่าไม่น่าจะดูเป็นงานที่ยากสักเท่าไหร่นะครับสำหรับลูตันทาวน์นะครับในค่ำคืนนี้นะครับเกมนี้ก็เชื่อว่านะครับทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์นะครับ ที่ดูมีทรงมีศักยภาพดูดีกว่านะครับ ค่ำคืนนี้นะครับลูตันนะครับน่าจะบุกมาเก็บ3แต้มกลับบ้านได้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับทีเด็ดคู่แรกนะครับทีเด็ดคู่แรกลูตันทาวน์นะครับคืนนี้ น่าจะบุกเก็บ3แต้มกลับบ้านได้สบายนะครับอย่างลูตันนะครับ ทีเด็ดคู่แรกนะครับลูตันนะครับลูตัน ทีเด็ดคู่ที่2นะครับทีเด็ดคู่ที่2ทีเด็ดคู่ที่2จะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ คู่ที่2นี้จะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ระหว่างนะครับเบนฟิก้านะครับเบนฟิก้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน ของ ลิเวอร์พูลนะครับคืนนี้นะครับเบนฟิก้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้จะเตะในเวลา 2:00 ตรงนะครับ ในค่ำคืนนี้ตามเวลาบ้านเรานะครับ เบนฟิก้านะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับ สำหรับฝั่งเจ้าบ้านนะครับสำหรับฝั่งเจ้าบ้านนะครับอย่างเบนฟิก้านะครับ ผลงานนะครับสำหรับผลงานของฝั่งเจ้าบ้านนะครับ3เกมหลังล่าสุดของฝั่งเจ้าบ้านนะครับอย่างเบนฟิก้านะครับ วันที่16เดือน3นะครับ2022นะครับ เบนฟิก้านะครับเบนฟิก้าชนะอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมไปนะครับ1-0นะครับ แล้วก็วันที่21เดือน3นะครับ2022นะครับ เบนฟิก้านะครับชนะ เอส โตลิกไปนะครับ2-1นะครับ แล้วก็เกมล่าสุดผลงานล่าสุดของฝั่งเจ้าบ้านอย่างเบนฟิก้านะครับวันที่2เดือน4นะครับ2022นะครับ เบนฟิก้านะครับ เบนฟิก้า ชนะ บาก้านะครับ3-2นะครับ เดี๋ยวไปกันต่อนะครับไปกันต่อนะครับต้องขออภัยเมื่อกี้นี้โทรศัพท์เข้านะครับต้องขออภัย สำหรับผลงานล่าสุดเลยนะครับเกมล่าสุดของ เจ้าบ้านนะครับอย่างเบนฟิก้านะครับผลงานล่าสุดวันที่2เดือน4นะครับ2022นะครับ เบนฟิก้านะครับเบนฟิก้าพ่ายแพ้ให้กับบาก้าไปนะครับ3-2นะครับสำหรับผลงานล่าสุดของฝั่งเจ้าบ้านนะครับ เรามาดูผลงาน3ผลงานเกมหลังของ ทีมเยือนกันบ้างนะครับอย่างลิเวอร์พูลนะครับ วันที่17เดือน3นะครับ2022นะครับลิเวอร์พูลนะครับชนะอาร์เซนอลนะครับ2-0นะครับ แล้วก็วันที่21เดือน3นะครับ2022นะครับลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลชนะ นอตติงแฮมนะครับ ไปนะครับ1-0นะครับ แล้วก็ผลงานเกมล่าสุดเลยนะครับ ของฝั่งทีมเยือนนะครับอย่างลิเวอร์พูลนะครับเกมล่าสุดนะครับผลงานล่าสุดวันที่2เดือน4นะครับ2022นะครับ ลิเวอร์พูลนะครับชนะวัตฟอร์ดนะครับ2-0นะครับสำหรับเกมล่าสุดของฝั่งทีมเยือนนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับชนะวัตฟอร์ดไปนะครับ 2-0 นะครับ เดี๋ยวเรามาดู สถิติในการพบกันของทั้งคู่นะครับสถิติ ในการพบกันของทั้งคู่นะครับ สำหรับวันที่22เดือน2นะครับ2006นะครับเบนฟิก้านะครับเบนฟิก้าชนะลิเวอร์พูลนะครับ1-0นะครับ แล้วก็วันที่9นะครับเดือน3นะครับ2006นะครับ ลิเวอร์พูลนะครับพ่ายแพ้ให้กับเบนฟิก้าไปนะครับ2-0นะครับแล้วก็วันที่2เดือน4นะครับ2010นะครับเบนฟิก้าชนะลิเวอร์พูลนะครับ2-1นะครับ แล้วก็ สถิติล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเลยนะครับสถิติล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเลยนะครับวันที่9เดือน4นะครับ2010นะครับ ลิเวอร์พูลนะครับชนะเบนฟิก้าไปนะครับ4-1นะครับสำหรับผลงาน ต้องขออภัยครับสำหรับสถิติล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับ วันที่9เดือน4นะครับ2010นะครับสถิติล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับลิเวอร์พูลนะครับชนะเบนฟิก้าไปนะครับ4-1นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับ อย่างเบนฟิก้านะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับสำหรับคู่นี้นะครับสำหรับลิเวอร์พูลเองนะครับรอบนี้ก็ถือว่า ได้เจอกับงานที่ค่อนข้างเบานะครับสำหรับ ในเกมนี้นะครับในคืนนี้นะครับลิเวอร์พูลนะครับ รอบนี้ก็ถือว่าได้เจอกับงานที่ค่อนข้างเบานะครับเพราะถ้าเทียบกันดูจากองค์ประกอบภาพรวมๆของ2ทีมนี้กันดูนะครับ ผมก็มองว่าลิเวอร์พูลเองนะครับสำหรับลิเวอร์พูลเองนะครับเกรดบอลนะครับของพวกเขาก็ถือว่ายังค่อนข้างดูเหนือกว่า เจ้าบ้านนะครับอย่างเบนฟิก้านะครับ ทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างเบนฟิก้านะครับ ทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับอยู่ในทุกๆมุมนะครับ แล้วก็เกมนี้ก็เชื่อว่านะครับสำหรับเกมนี้ผมก็เชื่อว่านะครับสำหรับ หงแดงลิเวอร์พูลเองนะครับสำหรับทีมเยือนในค่ำคืนนี้นะครับ น่าจะบุกเก็บชัยในยกแรก และก็น่าจะลุ้นให้ยิงด้วยสกอร์ที่ขาดได้ด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ ทีเด็ดคู่ที่2นะครับฟันธงนะครับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับค่ำคืนนี้มีชัยแน่นอนครับผม สำหรับทีเด็ดคู่สุดท้ายนะครับสำหรับทีเด็ดคู่สุดท้ายจะเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อีกหนึ่งคู่เช่นกันนะครับระหว่างแมนซิตี้กับ แอตมาดริดนะครับแอตเลติโกมาดริดนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับแมนซิตี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ แอตเลติโกมาดริดนะครับ คู่นี้จะเตะในเวลา 2:00 ตรงนะครับในค่ำคืนนี้นะครับตามเวลาบ้านเรานะครับ สำหรับฝั่งเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้นะครับ3ผลงาน3เกมหลังล่าสุดของฝั่งเจ้าบ้านนะครับ สำหรับแมนซิตี้นะครับ3เกมหลังล่าสุดนะครับผลงานของแมนซิตี้นะครับวันที่15เดือน3นะครับ2021นะครับ แมนซิตี้นะครับเสมอกับคริสตัลพาเลซนะครับ0-0นะครับ แล้วก็วันที่20เดือน3นะครับ2022นะครับ แมนซิตี้นะครับชนะเซาท์แฮมป์ตันไปนะครับ4-1นะครับแล้วก็เกม ผลงานล่าสุดของ ฝั่งเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้นะครับเกมล่าสุดนะครับผลงานล่าสุดนี้เลยนะครับวันที่2เดือน4นะครับ2022นะครับ แมนซิตี้นะครับชนะ เบิร์นลี่ไปนะครับ2-0นะ2-0นะครับสำหรับผลงานล่าสุดของฝั่งเจ้าบ้านนะครับอย่างแมนซิตี้นะครับชนะเบิร์นลี่ไปนะครับ2-0นะครับ สำหรับฝั่งทีมเยือนนะครับอย่างแอตเลติโกมาดริดนะครับ3ผลงานเกมหลังล่าสุดของฝั่งทีมเยือนนะครับ วันที่16เดือน3นะครับ2022นะครับ แอตเลติโกมาดริดนะครับ ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปนะครับ1-0นะครับแล้วก็วันที่20เดือน3นะครับ2022นะครับ แอตเลติโกมาดริดนะครับ ชนะ ลาโยบายิกาโนไปนะครับ1-0นะครับ แล้วก็ เกมล่าสุดของฝั่งทีมเยือนนะครับผลงานล่าสุดนี้เลย วันที่3เดือน4นะครับ2022นะครับ แอตเลติโกมาดริดนะครับชนะ อาราเบสไปนะครับ4-1นะครับสำหรับผลงานล่าสุดของฝั่งทีมเยือนนะครับ แอตเลติโกมาดริดนะครับชนะ อาราเบสไปนะครับ4ประตูต่อต้องขออภัย4-1นะครับผมสำหรับผลงานล่าสุดของฝั่งทีมเยือนนะครับ อย่างแอตเลติโกมาดริดนะครับ สำหรับ ต้องขออภัยนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับ อย่างแมนซิตี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับคู่นี้ สำหรับสถิตินะครับคู่นี้ยังไม่เคยพบเจอกันนะครับสำหรับแมนซิตี้กับแอตเลติโกมาดริดนะครับสำหรับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ สำหรับทีมตาหมีนะครับอย่างแอตเลติโกมาดริดนะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับโดยภาพรวมๆนะครับทางด้านทีมเจ้าบ้านเองนะครับพวกเขาอาจจะดูเหนือกว่านะครับ ทางเจ้าบ้านนะครับอาจจะดูเหนือกว่าทีมเยือนนะครับในค่ำคืนนี้แต่ก็มองว่านะครับ ก็ยังไม่ได้ถึงกับดูเหนือกว่า กันมากมายสักเท่าไหร่นะครับ สำหรับคู่นี้ แล้วก็เกมนี้มองว่านะครับผมมองว่าเจ้าบ้านพวกเขาก็ ดูจะแบกราคาที่ค่อนข้างแพงเกินไปนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ อย่างแมนซิตี้นะครับ เกมนี้นะครับมองว่านะครับเจ้าบ้านนะครับพวกเขาก็ดูจะแบกราคา ที่ค่อนข้างแพงเกินไปนะครับในค่ำคืนนี้นะครับอย่างแมนซิตี้นะครับ บวกกับแอตเลติโกมาดริดนะครับพวกเขาก็เป็นบอลที่ค่อนข้าง เขี้ยวอยู่แล้วนะครับสำหรับแอตเลติโกมาดริดนะครับ ผลแพ้ชนะนะครับผลแพ้ชนะ มองว่าไม่น่าขาดนะครับในค่ำคืนนี้ สำหรับสกอร์นะครับค่ำคืนนี้นะครับสำหรับคู่นี้นะครับไม่น่าจะขาดนะครับสกอร์ไม่น่าจะขาด เกมนี้ผมก็เชื่อว่าทีมเยือนอย่างแอตเลติโกมาดริดนะครับถ้าบุกมาต้านไม่อยู่นะครับก็ไม่น่าจะถึงกับแพ้ด้วยสกอร์ที่ขาดนะครับในค่ำคืนนี้ ที่เด็ดคู่สุดท้ายนะครับ แอตเลติโกมาดริดนะครับที่เด็ดคู่สุดท้ายนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับท่านไหนนะครับสมาชิกท่านไหนนะครับเข้ามารับชมรับฟังนะครับ มีความคิดเห็นต่างอย่างไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปทีเด็ดบอลไอ้หำต้นเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับทีเด็ดสำหรับวันนี้นะครับทีเด็ดบอลไอ้หำต้นนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับยูฟ่าฟันนี่นะครับสำหรับยูฟ่าฟันนี่นะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับฝาก300นะครับรับฟรีเลยนะครับเครดิตทันทีนะครับ100 บาทนะครับ เพียงแค่บอกว่านะครับไอ้หำต้นแนะนำ สมัครนะครับสำหรับยูฟ่าฟันนี่นะครับสำหรับ สมาชิกใหม่นะครับยูฟ่าฟันนี่นะครับฝาก300รับฟรีเครดิต100นะครับ เพียงแค่บอกว่าไอ้หำต้นแนะนำมานะครับ ไอ้หำต้นหรือไอ้หำแรกก็ได้นะครับ เพียงบอกว่าไอ้หำต้นไอ้หำแรกแนะนำ มานะครับ สมัคร300นะครับรับฟรีเครดิต100นะครับ ยูฟ่าฟันนี่นะครับสำหรับยูฟ่าฟันนี่นะครับเว็บตรงนะครับการันตีความมั่นคงนะครับฝากถอน1นาทีนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนอยากเข้ากลุ่ม LINE VIP นะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ทีเด็ดบอลไอ้หำต้นก็ขอฝากเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทีเด็ดบอลไอ้หำต้นด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับทีเด็ดบอลไอ้หำต้นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ ต้องขออภัยครับต้องขออภัยลืมครับลืมสรุปผลบอลให้ครับ ทีเด็ดบอลไอ้หำต้นวันนี้ครับฟันธงนะครับวันนี้ต้องขออภัยนะครับโอ้โหรีบเกิน สำหรับค่ำคืนนี้นะครับค่ำคืนนี้ที่เด็ดคู่แรกนะครับลูตันนะครับลูตันทาวนะครับค่ำคืนนี้นะครับลูตันทาวนะครับยาวไปนะครับค่ำคืนนี้ฟันธงครับลูตันนะครับ ที่เด็ดคู่แรกนะครับลูตันครับ ค่ำคืนนี้ลูตันยาวไป ทีเด็ดคู่ที่2นะครับฟันธงนะครับ หงแดงนะครับลิเวอร์พูลนะครับค่ำคืนนี้นะครับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับค่ำคืนนี้ เก็บแต้มกลับบ้านได้แน่นอนครับค่ำคืนนี้ลิเวอร์พูลครับฟันธงครับทีเด็ดคู่ที่2ลิเวอร์พูล ทีเด็ดคู่ที่3นะครับทีเด็ดคู่ที่3แอตเลติโกมาดริดนะครับทีเด็ดคู่ที่3นะครับค่ำคืนนี้นะครับ แอตเลติโกมาดริดนะครับ ไม่คิดมากนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ฟันธงครับแอตเลติโกมาดริดนะครับ มีลูตันลิเวอร์พูลแล้วก็แอตเลติโกมาดริดนะครับสำหรับวันนี้ทีเด็ดบอลไอ้หำต้นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ